แล้วเข้าฟอบ
มาแล้วบิง
โคโค่
หวัดดีบิง
ว่าไงชาลี
บูบูบูจูบไงบิงไปเล่นกันเถอะแพนโด
หวัดดีแพนโด
สวัสดีบิง
ซูล่า
<laughs>
มีบางคนดูรีบๆนะ
ฟิวอุ้ย
บิง
ไม่เป็นไรนะบิง
สบาย
ไม่เป็นไรแหละ
ว้าวว้าว บิง
ดอกไม้ไฟ ณ ที่แห่งหนึ่งไม่ไกลมากนัก บิงกำลังรอดูดอกไม้ไฟวันนี้อยู่
ฟอบฟอบผมเห็นแล้วแหละผมเห็นดอกไม้ไฟแล้ว
โอ้ ไหนเหรอ ชี้ให้ดูหน่อยสิบิง
นั่นไง เป็นดอกไม้ไฟลูกที่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ฮะ
อ๋อก็เพราะว่านั่นมันเป็นเครื่องบินยังไงล่ะ
ใช่แล้วนั่นเป็นเครื่องบินฟิวฟิ
อืม
ว
ยังไม่เห็นมีดอกไม้ไฟเลยนะบิง
เดี๋ยวผมจะทำเสียงจรวดให้ดังสุดๆไปเลยฮะฟิวตู
โอ้โห <laughs> ดังมากๆเลย
ไม่ต้องกลัวนะฮะฟอบ
โอ้ <laughs>
ออกไปข้างนอกได้ไหมฮะ
ข้างนอกมันอาจจะเสียงดังมากเลยนะบิง อ้าว ซูล่ากับอัมม่า
สวัสดีบิงฉันเอง
สวัสดีซูล่า
สวัสดีบิงฉันเอง
<laughs> สวัสดีซูล่า
ว่าไงนะ
<laughs>
สวัสดีบิง ซูล่าไม่ได้ยินเธอหรอก
นี่บิงที่ปิดหูของฉันทำให้ทุกอย่างเงียบไปหมดเลยล่ะ
ทุกอย่างเงียบยกเว้นเสียงของซูล่า
ทำไมเธออยากให้ทุกอย่างเงียบล่ะซูล่า
อะไรนะ
<laughs> แล้วทำไมเธอถึงอยากให้ทุกอย่างเงียบล่ะ
อะไรนะ
บอกบิงสิว่าทำไมเธอใช้ที่ปิดหูนะซูล่า
เพราะว่าฉันไม่ชอบเสียงดอกไม้ไฟดังๆที่ปิดหูทำให้มันเสียงเบาลง เห็นไหม เสียงเบา เสียงดัง เสียงเบา เสียงดัง เสียงเบา เสียงดัง
อุ๊ยฉันชอบเจ้านี่จังเลย
แต่นี่ของฉันนะบิง
ดอกไม้ไฟ โอ้
โอ้
ว้าว
ว้าว
โอ้ โอ้
อู้ดูสิบิงนั่นอาจจะเป็นจรวดยักษ์เสียงดังก็ได้
ไหนฮะไหนเหรอ
อยู่ทางโน้นไงนั่นเหนือต้นไม้น่ะ
ผมมองไม่เห็นเลยผมมองไม่เห็นเลยฮะ ไปข้างนอกกันเถอะฮะฟอบ
อย่าเพิ่งเปิดประตูเลยนะบิงเดี๋ยวเสียงดังมันก็เข้ามานะสิ
แต่ฉันอยากจะเห็นจรวดนี่
ไม่นะบิงมันน่ากลัวเกินไป
ก็ฉันไม่กลัว
เธอยังไม่มีที่ปิดหูเลยด้วยนะ
เออ
ไม่
เปิดสิ
ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยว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 
เอาละพวกเธอนี่เสียงดังกันจริงๆฉันอยากได้ที่ปิดหูแล้ว
ไปข้างนอกกัน
ฉันจะอยู่ข้างในนี้เงียบๆนะ
ดีแล้วล่ะซูล่าฉันจะอยู่กับเธอนะ
เอาละไปกันเถอะ
โยโฮฟิว อู้ ตูม
โอ้โหนั่นเสียงดังจังเลยนะไม่เป็นไรนะบิง
เออ ฮะ
โอ้
ว้าวผมชอบลูกนั้นจัง
โอ้ โฮ
โหยไม่มีมาอีกแล้วเหรอฮะฟอบ
รอเดี๋ยวสิบิง อาจจะยังมีอีกหน่อยก็ได้นะ
<gasps> อ่า โอ้ดูนั่นสิ อ้า
โอ้บิง
บิง เป็นอะไรหรือเปล่าบิง
เจอพลุเสียงดังมากมาบิงคงอยากอยู่เงียบๆน่ะ
อ๋อ
ดังเกินไป
โธ่
โธ่บิงเอ้ย
ช่วยบอกเขาให้หยุดทีสิฮะ
ฉันคงทำไม่ได้หรอกบิงอย่างมากก็แค่ทำให้มันเสียงเบาลง
ไม่เป็นไรนะบิงในนี้เงียบมากๆเลย
บิงคงอยากได้ที่ปิดหูบ้างแล้ว เฮ้ย โอ้
โอ้โอ้ พลุลูกใหญ่มานั่นแล้วไงล่ะ
ลองสวมนี่ดูสิยื่นหูมา
ทุกอย่างเงียบสนิทเลยล่ะฮะ
บิงใช้ได้ไหม
ว่าไงนะ
<laughs>
โอ้เยี่ยมเลยสงสัยถุงมือจะใช้ได้ผลนะ
แน่นอนเลย
ว้าว บิง ดูนั่นสิ บิง
ไงนะ
<laughs>
ไม่เป็นไรบิง
มาสิบิง
เออ โอ้ โอ้
<laughs>
นั่นเป็นจรวดขนาดยักษ์เลยนะ แต่ว่ามันไม่ดังเกินไป
ดีแล้วเจ้ากระต่ายบิง โอ
โอ้
้
อ่ะสวัสดีฉันอยากจะไปดู <laughs> จรวดยักษ์ที่เสียงดังมากๆพุ่งฟิ <laughs> ซูล่าใส่ที่ปิดหูไว้เพราะว่าเธอกลัวเสียงดังน่ะแต่ฉันไม่กลัวก็เลยออกไปข้างนอกแต่ก็ไปเจอจรวดยักษ์ที่เสียงดังมากดังตูมเสียงมันดังมากเกินไปแล้วฉันก็เลยกลัวน่ะฟอบเลยเอาถุงมือมาเป็นที่ปิดหูให้ฉันเราห้ามคนจุดพลุไม่ได้แต่เราทำให้เสียงเบาลงได้
บิงเขาชอบดอกไม้ไฟมากๆเลย
แต่ต้องทำให้เสียงเบาๆด้วยนะ เร็วเข้าฟอบ
มาแล้วบิง
โคโค่
หวัดดีบิง
ว่าไงชาลี
บูบูบูจูบง่ายบิง ไปเล่นกันเถอะ
หวัดดีแพนโด
หวัดดีแพนโด สวัสดีบิง
ลูล่า
<laughs>
มีบางคนดูรีบๆนะ
ฟิวอุ้ย
บิง
ไม่เป็นไรนะบิง
สบาย
ไม่เป็นไรแหละ
โอ้ว้าว
บายบาย แถวแถวมุมถนนไม่ไกลเท่าไหร่ วันนี้บิงจะเจออะไรนะ
อ่ะ อืมอ่ะ ฮะ โอ้ โอ้มีอะไรติดอยู่ที่กล่องปากกาด้วยฟอบ
อ๋อ เจอลูกโป่งแล้วนี่
อ่ะ คงไม่ใช่มังฟอบนี่ไม่ใช่ลูกโป่งสักหน่อยลูกโป่งต้องใหญ่สิ
ใช่สิ ตอนแรกๆลูกโป่งจะใบเล็ก เราจะต้องทำก่อนจะให้เป็นลูกใหญ่
ฟอบไม่เห็นจะได้เลย
ดูนะ
โอ้
เดี๋ยวเราจะต้องมัดก่อน อุ๊ย ฮะจะไปไหนเนี่ย
อุ้ยลูกโป่งหายไปไหนแล้วล่ะฟอบ
หืม
อ่าฮะลูกโป่ง เป่าอีกทีได้ไหมฮะผมจะได้เก็บไว้
ได้สิ แต่ถ้าเธอรอให้ฉันมัดเสร็จก่อน มันก็จะไม่แฟบอีกนะ <gasps>
เอา เอ๊ะโอ้เขาทักทายผมด้วย
ถ้าอย่างนั้นวาดหน้าไหม
นี่
แหมยิ้มสวยดีซะด้วยนะ
<laughs> สวัสดี
สวัสดีลูกโป่ง
เขาตอบกลับมาด้วยนะฮะ
ค่อยๆนะบิงเดี๋ยวมันจะ ตุ้ม
<laughs> เจ้าลูกโป่งเขาชอบนี่นา ผู้ผู้ผู้ <laughs> ดึง ดึง ดึงดึง
เบาๆสิบิงจำได้ไหมมันอาจจะตุ้ม ฮึบ ฮึบ
ขอผมทำบ้างนะฮะ
เธอควรจะเล่นฮึบ เบาๆฮึบ ดีกว่านะ ฮึบ
ฮึบ
อาฮ่าฮึบ ฮึบ
ฮึบ
โอ้โอ้อะ
ดึง
ฮึบฮึบ
ดึง
อาฮ่า ฮึบ
โอ้ ดูนี่นะฟอบ อ่ะ
โอ้โอ้เบาๆสิบิง
อ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะ
มันอาจจะแตกนะ
อ่ะ ฮะ แล้วลูกโป่งของผมล่ะ
เขาอาจจะไม่ชอบถูกเตะก็ได้นะบิง
ฮะ นี่ ลงมาเถอะลูกโป่งฉันจะไม่เตะนายแล้ว <laughs> สวัสดีเจ้าลูกโป่ง <laughs> ดูสิฟอบผมนั่งทับลูกโป่งได้ด้วยนะ
<laughs> จริงๆด้วยโอ้ <laughs> ลูกโป่งคงไม่ชอบหรอกนะบิง
เขาต้องชอบอยู่แล้วล่ะฮะ
โอ้ โอ้บิง
โอ
อ๋อ้ ไม่เป็นไรใช่ไหมบิง
โอ้เสียงดังมากๆเลย แล้วลูกโป่งล่ะฮะ
อืม ตอนเธอขี่ลูกโป่งแล้วเด้ง มันก็เลยแตกน่ะ
โอ้
นี่ไง
นี่ไม่ใช่บอลลูนนี่นา
อืม
ช่วยเป่าให้มันใหญ่ขึ้นอีกทีได้ไหมฮะ
ไม่ได้หรอกบิงมันแตกแล้วน่ะ
แต่ผมอยากได้มันกลับมา
โธ่เป็นไปไม่ได้หรอกนะบิงมันแตกแล้วและถ้าลูกโป่งแตกไปแล้วไม่ว่าเราจะเป่าแรงขนาดไหน มันก็จะไม่พองอีกแล้ว
ผมเก็บเอาไว้ได้ไหมฮะ
ได้สิเราไปหาที่เก็บดีๆกันดีกว่านะเธอจะได้ไม่ลืมเขาไง
ไว้ในกล่องความทรงจำไหมฮะ
เป็นความคิดที่ดีมากเลย ฉันหยิบกล่องความทรงจำมาให้นะ
ไม่ต้องห่วงนะเจ้าลูกโป่งแต่ฉันจะเก็บนายไว้ในกล่องความทรงจำ
อ่ะอ้าวนี่ไง
<gasps> โอ้ ดูของที่อยู่ในกล่องความทรงจำนี้สิฮะ มีรถสีดำด้วยแต่ล้อมันหลุดหายไปหมดแล้วปึ้น
บายบายรถ
ส่วนนี้พอปีตี้เป็นหัวประกาศไขลานตอนนี้ลานใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
บายบายผักกาด
แล้วนี่ก็คือปากกาเพนกวินที่มีสีตั้งหลายสีแต่ตอนนี้ไม่มีสีอีกแล้ว
บายบายปากกาเพนกวิน ให้ลูกโป่งอยู่ในนี้แหละนะ
และผมจะมาเยี่ยมเขาเมื่อไหร่ก็ได้
ใช่แล้ว
บายบายลูกโป่ง
บายบายลูกโป่ง วาดรูปลูกโป่งไหม เธอจะได้จำว่าเขาหน้าตาเป็นยังไง
จำได้ฮะผมจะวาดเขาตรงนี้
<laughs> จะได้จำหน้าเขาได้ เป็นยิ้มที่สวยมากๆเลยล่ะ
ดูสิฟอบผมวาดรูปรถดำผักกาดฮอปพิตตี้แล้วก็ปากกาเพนกวินและก็นี่ลูกโป่ง
เขาทำอะไรอยู่เหรอ
เขากำลังลอยขึ้นขึ้นไป และก็ขึ้นไป
จะเอากล่องความทรงจำไปเก็บได้หรือยังบิง
ฮะ
ดีมากเจ้ากระต่าย
วันนี้ผมเจอลูกโป่งและฟอบก็ช่วยเป่าให้ผมเล่นเอาลูกโป่งไปเล่นได้ตั้งหลายอย่างน่ะผมโดดเด้งดึงดึงแต่เขาคงไม่ชอบเขาก็เลย เพราะลูกโป่งแตกแล้วมันจะพองไม่ได้อีกไม่ว่าเราจะเป่าแรงแค่ไหนก็ตามลูกโป่งก็เลยต้องไปอยู่ในกล่องความทรงจำถ้าเธอทำของสำคัญเสียลองเก็บไว้ในกล่องความทรงจำสิพวกเขาจะอยู่ในนั้นแล้วเธอก็จะได้ไม่ลืมของชิ้นนั้น
บิงเขาชอบกล่องความทรงจำมากๆเลย
บายบาย